เอาดิเอาดิ
ช่อง GMM
เอาดิเอาดิ
ช่อง GMM 25 ครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ดูไม่ทันใช่ไหม5ทุ่มเราก็สามารถมีrerun ย้อนหลังแบบ uncut ด้วยนะทุกคนที่แอป่พลิเคชัน
ใช
iQIYI นะครับ หรือเว็บ
ใช่ iq.com ครับ
ซึ่งเนื้อเรื่องใน EP 3เนี่ยมันเริ่มเข้มข้นขึ้น
อ่า
มันจะมีบางซีนที่มัน on air ไม่ได้
อุ้ย อุ๊บอุ๊บอุ๊บ
ต้องอยู่ใน uncut
อุ๊บ เอ้ยเฮ้ย
อ้าวก็รอติดตาม
เพราะงั้น
ฉะนั้นอยากฝากว่าดูใน
ใช
uncut เนี่ยจะเนื้อหาเยอะกว่า
่
เรื่อยๆ
เท่ากับว่าใครที่ดู GMM ตอน5ทุ่มมาเนี่ย
ใช่ดูสดแล้ว
ก็ต้องไปดูอีกรอบหนึ่ง
ใน iQIYI
ที่ไอฉี
เพราะบางซีนมันอาจจะไม่มีใน
นั่นเอง อันนั้น
GMM
นั่นน่ะ
ใช่
25เราขายเก่งไหมล่ะครับทุกคน
มีคนขอหวย มีคนขอหวย
ขอไว้หน่อยค่ะ นะทุกคนได้ครับ
นะครับ
89ครับ
อ่าอะไรนะครับหนึ่งคน
หมายถึง8ก็ต้อง 9ถ้า8แล้วมันไม่9
10 11
เฮ้ย
มันจะล้ม
3ดิวันนี้ EP 3
อ่า
ตัวหลัง
มีคนบอกว่าโนอึลโลกเอียงหรอเข้ากอดพี่บอสอีกแล้ว
ไม่ได้
มันยังไง
เก้าอี้เอียงครับเก้าอี้เอียง
อืมอยากกอดก็บอกมาเถอะ
คิมิโนโตะอีกแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่
คิมิโนโตะ
ไปเริ่ม โอเคขอโทษครับทุกคน
โอเคครับโอเคครับ
I have no idea what they are saying. I'm just gonna vibe.
Right.
ก็คือวันนี้พวกเรามาทำอะไรกัน
รู้สึกเอา
Say
just like
promote
talking about episode 3 yeah
Three
3
that will be on air this tonight.
this tonight yeah
and right now ไม่เราจะบอกว่าเรากำลังจะไปโปรโมทกันครับวันนี้ที่ FM1 นะทุกคนอย่าลืมนะครับช่วงบ่าย
ใช่ครับ
เรามีเป็นการสัมภาษณ์ใน FM ครั้งแรกของพวกเราทั้ง4คน
อืม
แล้วเป็นรายการสดด้วยนะทุกคนทุกคนจะสามารถฟัง
ใช่ มันตื่นเต้นนะทุกคนมันตื่นเต้นมากครับ
สดได้ที่
ก็ฟังได้ที่ FM1 เลยครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ฝากแฮชแท็กนะครับช่วงบ่ายเป็น Love in the Air X FM1 นะครับใคร
ครับผมมาเล่นกันเยอะๆนะ
ใช่ครับบ่ายนี้ร้องเพลงไหม
เดี๋ยวอาจ
เกินแค่ว่าเพราะมันเป็นรายการวิทยุใช่ไหม
จะมี
ใช
มันจะเห็นแค่เสียงอ่ะเพราะงั้นอ่ะมันก็น่าจะมีกิมมิคอะไรพิเศษพิเศษเข้ามาแหละในการ
่
อืม
สัมภาษณ์ก็รอติดตามกัน
อยากให้
รอ
นะครับ
เธอได้กอด
ติดตาม
อ่ะแค่นี้พอ
แค่นี้พอครับเราร้องให้แค่นี้
เราไปฟังกันดีกว่า
ฟังอะไร
ฟังเพลงครับ
อ๋อฟังเพลงไงเฮ้ยผมชงไปเรื่อยทุกคนกูเหงากูเหงา
แล้วแฮชแท็กสำหรับวันนี้ล่ะคะ
อัน วันนี้เรามีแฮชแท็กอีกแฮชแท็กหนึ่งที่เราจะโคทั้งวันเนี่ยครับเป็น Love in the Air Promote Day 2 นะครับทุกคน
ครับผม
D2 นะครับ
ครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีอีกหนึ่งแฮชแท็กนะครับแต่เราจะไม่บอกก็เหมือนเดิมเลยทุกคนเป็น
ใช่ครับวันนี้
Day 3
เข้าไปช่วยปั่นช่วยรีทวิตกันได้นะครับทุกคน่
ใช
ก็ทาง Official ของ MIY เนี่ยก็จะลงรูปภาพพวกเราไปยัง
ใช่
ใช่ครับผม
สถาน ที่สื่อต่างๆนะครับ
English please
ใครที่อยากจะ
English please
So today we have a promoting series
Yes
Yes
and we also have a like a hashtag, so you guys can use these two hashtag.
Yes
So
You guys can play the hashtag with us.
yeah.
Yes
The first hashtag is the first hashtag is Love in the Air Promo D2,
แอร์
D2
and also the second one is
and another one is Love in the Air X FM1.
XFM1.
Yeah.
Only FM1 นะ จุ๊บจุ๊บ
So whatever picture, media or clip video that you guys post on Twitter, Facebook or IG, you can use.
ยาว
Hope you use our hashtags to see our updating like schedule.
โอเค วันนี้พี่ออกมาครับขอบคุณครับ
ครับ
เอ้ยเขา
ครับผม
วันนี้โปร
มันต้องฝึกไง
อยากให้ทั้งอาทิตย์มีแค่วันพฤหัสทุกคนมันจะจบเร็วไปหน่อยนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับทุกคนพวกเราก็
อยากให้ถึงวันพฤหัสเร็วๆเหมือนกัน
ใช่
ใช่ไหมครับน้องฟอร์ด ใช่นะตอนนี้
ไม่มันแกล้ง
เป็นคนรอครับ
เป็นมุกเป็นมุก
มีคนบอกว่าสกายเลนจะสร้างเรื่องนะคะ ผม spoil เล็กๆก็ว่าผมอยู่กับผมแบบสงบเสงี่ยมครับ ผมช่วยเพื่อนผมแบบเต็มที่
ไม่คุณต้องบอกว่าถ้าคุณอยู่คนเดียวไม่เป็นไร
ใช่ อย่าให้อยู่ด้วยกัน ส่วนผมนั้นอยู่อย่างเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือถ้าเกิดอะไรขึ้นคือเกิดจากเพื่อนผมคนเดียวครับ
หรือเปล่า ไม่มา
Daddy Boss I love you Hi from France
I love you too
บองชูนะครับ
มองชุ
บองชูจะมีนะครับด้วยนะงงเลย
มองชุนะครับ
ถ้าหวยออก89จะไปติด
เป็นอะไรนะ
ทองคำเปลว
อ้าว
ติดทองคำเปลวที่ไหน
ที่ไหนที่ไหน ที่น้องฟอร์ดเลยครับ
<laughs> ออกจริงนี่ฮาเหมือนกันนะ
อ่า
คืนนี้ต้องติดเทรนแล้วไหมฝากทุกคนด้วยนะครับก็ไปเล่นเทรนกันได้
อ๋อ
ว่าซีนนี้ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างคือซีนนี้อย่างที่บอกว่ามันเข้มข้นขึ้นเนาะมันจะได้เห็น อย่างที่น้องเลนประกาศกล้าวว่าจะเริ่มจีบพี่พายุแล้ว
ใช่ครับ
ซีนนี้จะเริ่มเห็นวิธีการของน้องวาเลนแล้วว่าจะจีบพี่พายุยังไงเริ่มยังไงวางแผนยังไงซีนนี้จะเริ่มเห็นละ
ใช่
ใช่ เป็นเหมือนเป็นตอนที่ตัวละครเนี่ยเริ่มเข้าใครเขาเรียกว่า
เริ่มบุก
ไครซิส
อืม
ซึ่งก็จะเห็นพี่พายเหมือนกัน
ใช่ครับ พี่เนผู้กำกับ
วันนี้นะครับพี่พายมาใน ชุด
หึ
ใหม่ที่ทุกคนไม่เคยเห็น
หึ
อันนี้บอกได้เพราะว่า
อื ม
เราจำได้
วันนี้ก็มีซีนใช่ไหมวันนี้มีซีนใช่ไหม
เขาคีปกิมมิกไงน่ารักเปล่า
น่า จากในบท น่าจะมีสักมีซีนหนึ่งมั้งเท่าที่จำได้ในบทมีซีนหนึ่ง
อีกแล้วเหรอ นี่คือคลิปออกน้อยแต่ออกเน้นใช่ไหม
ไม่เรา keep character ว่า EP ละซีน
ออกน้อยแต่ออกนะแฮชแท็กแอฟฟอร์ดนะครับ
ไม่เราผมคิดแบบแหมคุณอย่าตามพาร์ทผม
ไม่เดี๋ยวพาดผมก็ออก
คุณหายไปเลย
ไม่ของพัดของพัดของพัดของฟ้าคือของบอสจะเป็น อะไรนะ หายไปนะไม่มาแล้ว
มาแล้ว
หยอกหยอกต้องรอติดตามดูนะครับผม
ไม่หยอกไม่หยอก
ต้องรอติดตามไง
พี่เนมาถึงถามกินข้าวยังน้องพีท <laughs> กินแล้วครับคิดถึงข้าวในกองที่พี่ท็อปทำมากเลยครับ
กินข้าวยังคะ
กินข้าวยังคะ
กินข้าวหรือยังคะ
กินแล้วค่ะ
นี่ผมอยากรู้ว่าคนที่ดูไลฟ์อยู่ตอนเนี้ยครับได้ดู EP 1 EP 2ไปกี่รอบกันแล้วมั้ง อยากรู้จังว่าดูกันวนกี่รอบแล้วเพื่อรอ EP 3ในวันนี้นะครับ
ไม่ต้องทุกคนหรอกผมเองก็ดูหลายรอบแล้วจริงๆ
ได้นะทุกคน อ่า
EP 2 ก็เปิดดูหลายรอบเหมือนว่างๆเงี้ยไม่มีอะไรดูก็เปิดดูเปิดฟังเพลงเล่นอะไรเงี้ยเรามีใน end credit นะครับเพลง Love in the Air นะครับทุกคน
ใช่ใช่
เรามีมันสักนิดหน่อยให้ทุกคนไปฟังกันได้
โอ้แล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนๆ ทุกๆคนด้วยนะครับที่เหมือน
Surprise
ขึ้นเทรนด์
อ่า
อันดับหนึ่งของiQIYI เนาะ
iQIYI iQIYI
ในช่วงวันที่ลง
ครับผม
โปสเตอร์ขอบคุณไปก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
ก็เดี๋ยววันนี้จะขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งทวิตเตอร์นะ
เอ้า อ๋อ ทุกคน วันนี้
โอ้
<laughs>
นะครับเรามีนัดกันนะฮะ
สาธุ
ใช่ครับตอน5 ทุ่มตรงนะครับผม
ใช่
ใช้แฮชแท็กอะไรคะ
แฮชแท็กสำหรับวันนี้นะครับเป็น
Love
Love in the Air EP
Love in the Air EP 3นะครับ
3 ครับผมก็สำหรับแฮชแท็กสำหรับ
ไปเล่น
เริ่มเทรนประมาณ 4 ทุ่มครึ่งครับทุกคนเป็นเริ่ม
ใช่ครับ
ก็
เวลานะ
บอสแอมมากระซิบผมว่า
ว่า
ว่า
ถ้าเกิดเราขึ้นเทรนเนี่ย บอสจะเต้นโชว์
ขอ
ยังไม่บอกเลย
ระบุเพลงไหม่ระบุเพลง
ระบุเพลงได้ไหม
อ่ะเลือกเพลงเลยพ่อหนุ่ม
ไม่ดิ มันพัดถ้าขึ้นเทรนอันดับหนึ่ง week นี้บอสกับอึนจะมาเต้นโชว์
ใช่แล้วเพราะมันเป็น
เพราะว่ามันเป็น
part
มัน
part
ของเรา
part ของคุณ คุณจะให้เขาแบกคนเดียวได้ไง
เดี๋ยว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 
โอเคนะครับทุกคนแต่เพลงอะไรเดี๋ยวขึ้นอันดับหนึ่งเดี๋ยวจัดการให้
ไม่น่าเลย
สามช่าครับ
เฮ้ฮะทำ
ไม่ต้องไปเต้นของเขา
เอา เราใช่เราอย่าเต้นเราไม่ใช่ part เราใช่เอาใหม่ <laughs> ทุกคนมันเป็นมุกมันเป็นมุกโอเค
ครับ
ผมพยายามจะอ่านให้ครบทุกคอมเมนต์นะครับ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้หรอก
แต่ผมไม่เห็นคอมเมนต์แล้วตอนนี้น่าจะค้างไปแล้ว
คอมเมนต์หายแล้ว
ขออนุญาต นะครับ
I hope we get to see Ford Pete moment today Pete
ส่วนใหญ่จะ เป็น inter fan เนาะ
ก็หิวไหมครับทุกคน
I can't wait
นั่นแหละครับทุกคนก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
อะไรเนี่ย
사랑해 everyone
Tonight we be air Love in the Air the series EP 3 นะคะแล้วก็ฝากเล่นแฮชแท็กด้วยนะครับผมทั้ง
อืม
3 อันที่เราเล่นกันอยู่
ใช่ คือพวกเราอ่านแท็กกัน คือสมมติเวลาที่คุณไปเล่นแท็กใช่ไหมเวลาช่วงว่างๆเงี้ยเราก็จะกลับไปอ่านแท็กกันเหมือน week เนี้ยผมก็กลับไปอ่านแท็ก EP 2กันอะไรเงี้ยว่าทุกคนมี
อืม
feedback ยังไงคอมเมนต์อะไร ชมเราหรือเปล่าเราน่ารักหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็จะไปอ่านกัน
ใช่ จริงๆมันฮิวพวกเรามาก
มัน
ใช
เลยนะ
เป็นกำลังใจ่ดีๆเนาะการไปนั่งอ่านแท็กอะไรเงี้ยก็
อืม
ซึ่งไม่ใช่แค่เรานะที่พี่ทีมงานเหมือนกันเวลาแบบเหมือนพี่ทีมกล้องทีมไฟทีม costume ทีม makeup อะไรเงี้ยเวลา
อืม
มาชมว่าเอ้ยแสงดีจังภาพสวยจังอะไรอย่างเงี้ยหรือบทดีพี่เมย์เนี่ยดีใจมากครับพี่เมย์พี่เมย์
ใช่
ดีใจมากแล้วก็
เรียกว่ามันทำให้รู้สึกว่าความตั้งใจของพวกเราทุกคนเนี่ย มันส่งผลมันออกผลแบบทำให้แบบทุกคนชอบ
ใช่ใช่ ใช่คือเรื่องขึ้นเทรนอ่ะมันอีกเรื่องมันเรื่องหนึ่งแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องคือเราได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์ของทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจ
ใช่ครับ
ดีๆให้ได้อ่าน
จริงๆครับ
เนาะ
ครับตามนั้นครับ
<laughs>
พูดหมดแล้วครับผมก็ปิดท้ายให้ครับ
ไหนเราเป็นทิศอีกรอบดิ EP 2จะทำ
ไอเนี่ยอยากให้ลองเล่นไอซีนที่ เจ้านี่เจ้านี่ ลองให้ดูหน่อยลองให้ดู
วงการเบเบ้เข้าแล้วออกหรือยังอะแต่ตอนนี้
พักก่อนพี่เบเบ้พักก่อน ไม่ใช่เบเบ้พักนะพี่พักก่อนเบเบ้ไม่เหนื่อยเลยพี่เบเบ้ไม่เหนื่อยเลย
ไหน หนูขอกำลังใจในการเรียนหน่อยค่ะ เป็นขอกำลังใจการเรียนแต่เป็นสิ่งนั้น เป็นเสียงสูงขึ้นไปเรื่อยๆสอง
โอ้โห
ลองดูสิลองดูสิ
เริ่มที่ใคร
เป็นเสียงสูงแบบให้กำลังใจ
ในการเรียนให้น้องๆ
สู้ๆนะครับน้อง
สู้ๆนะครับ เอาใจช่วยนะครับทุกคน
เอาไป
ขอให้ทำข้อสอบได้ดีนะครับ
เอาไปอีกแล้วแหละ
พอแล้วพอแล้ว
อยากให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะครับ
ครับก็สู้ๆครับทุกคน
ครับผมก็สู้ๆนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ครับ รักนะครับ
ดูซีรีส์แล้วจะต้องซื้อหนังสือนิยายทุกคนใช่ คือถ้าใครรู้สึกว่าดูซีรีส์แล้วยังไม่เต็มอิ่มอะไรเงี้ย ลองไปหาซื้อนิยายดูครับ
ทั้งสองเล่มไม่ว่าจะเป็น part พายุรักถมใจหรือพระพายหมายฟ้าก็ไปลองหาอ่านกันได้
ก็จะมีเนื้อหาบางอย่างที่มันมีมากกว่าในซีรีส์ ซึ่งลองไปซื้อมาอ่านได้ครับสนุกมากๆรับประกันเพราะ นิยายสองเรื่องนี้เป็นสองเรื่องแรกที่พวกเราอ่านในชีวิต เพราะเราไม่เคยอ่านนิยายกันเลย
ใช่
เหมือนผมอย่างเงี้ยไม่เคยอ่านนิยายเลย
ครับผมเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือครับผม
โอเคจบมันก็จบเลย
แต่ผมอ่านนะผมอ่านจบนะเออ
ส่วนผมชอบอ่านการ์ตูนครับ
แต่ต้องเป็นมีรูปภาพใช่ไหมไม่ใช่นิยายใช่ไหม
เป็นมังงะครับ
อืม
โอเค ก็ตอนนี้อัปเดตนิดนึง Hello you guys from every country. Today we gonna have an on air our Love in the Air EP3, so you guys can watch it on
Hello all. GMM 25.
Yeah.
And you guys can rerun it on
iQIYI application.
application, yeah.
Like oh, also work cut uncut version on iQIYI and website iq.com. And for those other country that don't have the iQIYI application, you can watch it on
YouTube.
YouTube Me My Y Official.
Yeah. In same time. โอเค เหมือนผมพูดได้แล้วหนึ่งคำเก่งไหมล่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องฟอร์ดนะคะ น้ำหยดลงหินทุกวัน
หินบอกว่า
พี่น้อง
ตลกเหรอ
โอ้โหเลยโอ้เลยโอ้เลย
มีคนถามว่าเพลงรวมจะปล่อยเมื่อไหร่คะ
เร็วๆนี้ครับ เร็วๆนี้แบบเร็วจริงๆทุกคน
เร็วๆนี้จะได้ฟังแน่นอนค่ะ
เร็วๆจริงๆแต่ถ้าใครยังรู้สึกว่า มันอยากฟังตอนนี้ก็ไปฟังใน end credit ได้ครับ ใน EP 2เรามีเป็นเพลงมาแล้ว
ใช่
แต่เดี๋ยวเพลงเต็มๆพร้อม MV เนี่ย
มาแน่มาแน่
จะปล่อย เร็วๆนี้แบบเร็วจริง ๆ ไม่จ้อจี้ นี่
ไม่จอจี้
จอจี้คืออะไร
อุ๊ย
เหมือนจำจี้มะเขือเปราะ
อ่า
แต่เขาหน้าแว่นไม่เคยเล่นอะดิอยู่เกาหลีอ่ะเออขอโทษแล้วกันไม่น่าเล่นเลย
No USB
จะได้เล่นไหมเดี๋ยวสอนเล่นจำจี้
แล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้ติดตาม
เล่นปะไปกันหรือเปล่า แต่ลองสอน
เพจของ New World Official นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับหรือใครยังไม่ได้กดติดตามพวกเรา4คนก็ฝากกดติดตามพวกเรา 4 คนด้วยนะคร
ลืมแล้ว อ่า อย่าลืมกดไลัค์กดแชร์แล้วก็กด
บ
subscribe ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ โอ้ยขำเหนื่อย
โนอึลพูดภาษาเกาหลีหน่อยค่ะ
โนอึลพูดภาษาเกาหลีนะครับ
여러분 안녕하세요.
เด็ก
이거 어디서
ฮะ ตโตโบกีกิมจีซุกกึนเชเล
항 상
บอนชอน
บับเช
아니
ซับแซ
항상 우리 드라마 Love in the Air 봐주고 사랑 많이 해주셔서 항상 응원해주고 너무 감사하고요. 너무 영광이고 앞으로도 우리 열심히 하겠습니다. 예쁜 모습만 멋진 모습만 보여드리겠습니다. 감사합니다.
เด้ครับสามีดาไหนลองสอนสักคำที่คนละคำหน่อยนะพูดสักคนละคำเพื่อขายซีรีส์ตัวเองดิ
อ่ะ
อ่ะ
เอาคำว่าอะไร
อะไรก็ได้แล้วขายซีรีส์อะไรขายซีรีส์อันเนี้ย
อ่า
สมมติแนะนำชื่อตัวเองแนะนำชื่อตัวเองอ่ะ
저는
저는
ชื่อตัวเองแล้วก็
ชื่อตัวเอง
저는ฟอร์ด
입니다
입니다
อ่า
โชนึนพีทอิมิดะอ่า
손 뭐
ว้าวแล้วเราต้องเสียงเข้มด้วยอ่ะ
ดึงเสียง
โอเคพี่ว่าเราทรงได้เราเผื่อเราจะได้เล่นซีรีส์เวอร์ชันภาษาเกาหลี
อ่า อ่า
ขอร้องนะ
แล้วภาษาอื่นๆกันอีก
ภาษาไทยยังเหนื่อยเลย
ภาษาไทยก่อน
นี่
เราสี่คนเนี่ยภาษาไทยยังไม่ชัดเลยนะ
มีคนถามว่า EP 3แซ่บไหมคะ
อุ้ยแซ่บอุ้ย
มีแซบกว่า3
อ๋อโอ้
แต่ 3
ยิ่ง
โห
ก็แซบแปลว่า3ก็แซบไงทุกคน
ยิ่งยิ่ง ยิ่งดูยิ่งแซ่บ
อืม
ชอบดู react มากทุกคนเรามี reaction ทุก EP นะครับทุกคนก็ใครเหมือนใครแบบเหงาๆอย่างเงี้ยเรามี
อืม อ่า
reaction ให้ดูทุก EP ซึ่ง
ใช่ครับ
เวลา reaction เนี่ยเราก็จะมาแบบบางทีมันจะบอกว่าทำไมซีนนั้นเป็นอย่างนี้ซีนนี้เป็นอย่างนั้นซึ่ง
ใช่ครับ
อยากให้ไปดู reaction พวกเราครับเพราะว่าบางทีเราอธิบายว่าทำไมซีนนั้นถึงเล่นอย่างนั้นไปอะไรเงี้ยลองไปดูกันได้
ใช่แล้วก็ใครอยากเห็นความเป็นพวกเราแบบตัวตนจริงๆทั้ง4คนก็ไปติดตามได้ใน reaction นะครับ
ใน reaction ครับ
ครับผม
หรือทุกคอนเทนต์เลยนะครับที่ทางมีมวายได้อัปโหลดขึ้นนะครับผม
ใช่
แล้วก็จริงๆใต้คลิป reaction เนี่ยเรามีกิจกรรมด้วยนะทุกคน
ใช่จะได้โปสการ์ดเนาะ
ใช่ครับผมก็ไปร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
ใช่แล้วครับ
อยากดู EP 3แล้วเหมือนกันครับทุกคน เราว่างตอนไหนก็มาดูตลอดเลยเห็นไหมว่าน่ารักมากครับ
ขอกำลังใจตอนเรียนหน่อยค่ะตอนนี้เรียนอยู่สู้ๆนะครับเรียนวิชาหนึ่งแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ
แน่เรียนอยู่แล้วแอบดูทำไม
เห็นนะ
อ้าว
ตั้งใจเรียนเลยนะ
ไม่เป็นไรครับ
ต้องตั้งใจเรียนนะครับผม
ไม่เป็นไรครับผมก็เหมือนกัน
น้องแยมโลพี่เข้าใจครับเพราะพี่ก็เป็นเด็กหลังห้องครับไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่
<laughs>
นั่ง
เป็นไรครับน่ารักไม่เป็นไร
นั่งไหนเราก็สอบได้
เดือนนี้จะมีงานอีเวนต์ไหม
อ่า
มีครับบอกได้เนาะ
เนี่ย ตอนนี้มี
เดี๋ยวเราจะขอเปิดอีเวนต์แบบที่ประกาศ Official ไปแล้วนะว่ามีอะไรบ้างนะครับในหน้าแบบมี
ที่ประกาศ
MY Official เป็น Instagram นะครับ
ใช่เหมือนเดิมใครที่อยากรู้ความเคลื่อนไหวของเราไม่ว่าแบบเราจะทำอะไรอยู่มีคลิปอะไรออกบ้างหรือว่า เราจะมีงานวันไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ยก็สามารถติดตามได้ในทุก Official ของ MMY ครับ
แต่เดี๋ยวจะมีเดือนนี้มีแน่นอนครับแต่เดี๋ยวรอมีไว
ทุกช่องทาง
official ประกาศแต่บอกว่ามีแน่นอนพูดแค่นี้ครับเร็วๆนี้เหมือนกันเร็วๆนี้เหมือนกัน
ได้เลยครับ
น่าทุกคนเงียบเลยไหมล่ะ
อ้าวเขาตั้งใจฟังไงจะพูดอะไร
ก็ไม่คือเราอ่ะยังไม่อยากบอกด้วยตัวเองอ่ะรอ official ประกาศดีกว่าว่างานที่ไหนงานยังไงรวมคนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอ
ใช่
official ประกาศทีเดียวจะได้เป็นข้อมูลที่เป็น
ทางการ
one stop service
ใช่ครับ
มันจะได้แบบทีเดียวจะได้ไม่งงนะครับ ซึ่งบอกได้ว่ามีครับประมาณ
อืม
นิดหน่อย
อ๋อพี่ๆอวยพรวันเกิดล่วงหน้าหน่อยค่ะ
มา Happy birthday to you Happy birthday to you เฮ้ย
อ่า Day to you โอ้โอ้ Happy birthday to you Happy birthday
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเป็นภาษาเกาหลีร้องไงนะ
<laughs>
เอาเดี๋ยวส่งเลยละ
하나 둘 셋 생일 축하합니다.
เซ อิชูคาฮัมมิดา
เขิน คือเนื้อหามันก็คือ
생일 축하합니다.
Happy birthday ใช่ไหม
รู้จักรู้จัก 생일 축
จังหวะหายไปไหนหมดวะ
อ่ะ
하합니다.
อย่างภาษาเกาหลีไปแล้วแล้วอย่างสีเหลือง
เออ
อีโต้
Yellow
อ่า
มันต้องอีโต้แล้วแหละเราต้องฉีกหน่อย yellow มันเหมือนทุกเอาใหม่ลองดูส่งมาใหม่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่างสีเหลือง
อีโต้
แฮ่อะไรครับเนี่ย
อย่างเตา yellow
อังโลเออ
คุณต้องฉีกดิมันเหมือนคนอื่นไม่ได้
EP ละนับไม่ถ้วน
ฟอร์ดเป็น PR เลย
อยากเจอทั้งสี่คนมากๆเลยก็อยากเจอเหมือนกันนะครับทุกคนคือ อย่างที่บอกครับก็รอ Official ประกาศอย่างเป็นทางการก่อนนะครับคือ
ใช่ใช่
ครับ
พวกเราสี่คนอยากเจอทุกคนมากๆเลยนะถ้าสมมุติว่ามีงานที่ไหนเนี่ยก็
ใช่
อยากจะอ้อนทุกคนนะครับว่า มาหาพวกเราด้วยนะครั
ใช่ครับผมไม่เร็วไม่ช้านี้แน่นอนครับผม
บ
ใช่ซึ่งนั่นแหละว่าประกาศคือส่วนใหญ่อะ schedule จะลงใน MeWe Official ครับฉะนั้นกด follow ไว้ account นี้เนาะแต่คนที่มาดูน่าจะ
อืมใช่ครับ
follow อยู่แล้ว
แล้วก็มีตาราง
ใช่
คอนเทนต์ด้วยนะครับ
ใช่ อย่างที่เห็น
ถ้าทุกคนเนี่ยอยากเห็นพวกเรา
ครึ่งเดือนแรก
ทำอะไรบ้าง
ลงไปแล้วว่า
ก็จะรู้หมดเลยว่าพวกเราทั้งสี่คนเนี่ยวันนี้วันนี้วันนี้ทำอะไรกันบ้างใช่
ทำอะไรที่ไหนอย่างไร
ใช่ครับก็ฝากทำมาบอกนะครับเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> เวลาเขาอ่าน schedule สิมันไม่ยาก
อ๋อ อ๋ออ๋อไม่ยากเนาะอ๋อโอเคโอเค
มันไม่ยาก <laughs> เนาะ
พอดูไลน์นี้ปุ๊บฝนตกเลย
สาวไล่นะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ฝนตก
พอดูไลน์
อ้าวฝนตก
อาถรรพ์พี่พายุมาแล้ว
ครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับที่ทำให้ฝนตกเมื่อวานก็ จัดไปหนึ่งแมตช์ใหญ่ๆด้วย
เมื่อวันหนักจริงเมื่อวานโคตร
มีคนถามว่าวงการเบเบ้เป็นยังไงบ้างพี่พีทเข้าแล้วออกหรือ
เนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย
ยังไง
ยัง
เร็ว
สิเข้าแล้วออกหรือยัง
ทุกคนครับ คือไม่มันอันเนี้ยไม่ใช่
คือหันไปทางเดียวกันหมดเลยนะ มองหน้า รอ
ก็คลิปพี่เบเบ้มันมีหลายเลเวลก็เริ่มจากเลเวลแรกๆตอนนั้นเริ่มเลเวลแรกๆก่อนสักครึ่งชั่วโมงก็รู้สึกว่าตอนเล่นไปเนี่ยมันเหมือนท่ามันง่ายๆนะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเราก็เล่นตามพี่เบเบ้ผ่านไปครึ่งคลิป
พอมันเริ่มเข้มข้น
มันเริ่มเข้มข้นและเริ่มเหนื่อยเริ่มไม่ไหวแล้วในขณะที่หันไปมองหน้าพี่เบเบ้ก็คือค่ะสู้นะคะ
ไม่นะคะ
เอาใหม่ค่ะโอเคค่ะจนท้ายคลิปเป็นกิมมิคท้ายคลิปแล้วจะจบแล้วปุ๊บโอเคค่ะจบแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นโบนัสนะคะ ฮะ ก็คือไอ้ที่เล่นมาตั้งแต่ต้นน่ะไม่เหนื่อยนะมาเหนื่อยอีโบนัสเนี่ยก็คืออีโบนัสเนี่ยคือของจริง
ก็คือเหนื่อยเลย
เหนื่อยมากแต่ว่าก็สนุกเป็นพี่เบเม่ใครที่อยากออกอยากลดน้ำหนัก แนะนำเลยเป็นคลิปที่แบบว่าไม่ต้องวิ่งเป็นอีกวิธีที่แบบว่าถ้าเกิดเบื่อการวิ่งเหนื่อยๆก็คือมาเล่นพี่
เก่งมาก
Can you see?
เบเบ้อะครึ่งชั่วโมงทุกวันพร้อม
ผมจะบอกว่าพี่พีชเก่งมาก
ครับ พี่เก่งมาก
ของผม 5 นาทีแรกผมไปแล้ว
พวกพี่ชื่ออะไรคะ
จริงๆ ไปแล้วแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่า
เอาแบบเป็นแพทเทิลแบบใหญ่ๆ
โอเค5 4 3 2 1สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจากบรรยากาศรัก The Series
สวัสดีครับ บรรยากาศรัก The Series ครับ
ครับ
ครับผมบอสชัยกมลรับบทเป็นพายุครับ
ผมโนอึลนะคะรับบทเป็นเรนครับ
ผมสกายรับบทเป็นพีทครับ
และผมพาพายรับบทเป็นฟอร์ดธิติพงศ์ครับ
เดี๋ยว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 
น่า นั่นเอ
เลยดิเอาไงล่ะ
ง
อืม
ชอบเลยก็โดนใจ
โอเค ช่วงสุดท้ายแล้ว
ครับ
ฝาก
อ่า
อะไร
ช่วงสุดท้ายนี้นะครับผม
สุดท้ายท้ายสุด
อืม
ก็ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ FM1 นะ
FM1 ครับ ซึ่งเดี๋ยวแฮชแท็กในช่วง FM1 เนี่ยจะเป็นแฮชแท็ก Love in the Air x FM1 นะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ทั้งวันวันนี้เลยเราสามารถใช้
แฮชแท็ก
แฮชแท็ก
Love in the Air Promote Day 2 ครับผม
นั่นไง
แล้วก็
ครับผม
วันนี้เรามี on air อ่ะขาย
ใช
on air ใน part คุณเร็วขายเลย
่ ครับผมวันนี้5 ทุ่มตรงนะครับที่ช่อง GMM 25 นะครับผมรายการรัก The Series
ไปรับชม
ครับผม
ภาค episode ที่3นะครับ
พวกเรา เย่
เวลา
และ5 ทุ่มตรงครับ
เวลา 5 ทุ่มตรงครับผม
ช่อง
พูดไปแล้ว
<laughs> โอเคครับ แล้วก็ย้อนหลังนะครับทาง iQIYI
แล้วก็ดู ออนไลน์แบบ uncut นะครับที่แอปพลิเคชัน iQIYI หรือเว็บ iq.com เวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปครับ
ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็คุยกันพอหอมปากหอมคอนะครับ ให้หายคิดถึงกันนะครับก็
ครับผมหอมปากหอมคอไม่พอหอมแก้มด้วยได้ไหม
เอามาดิ
เอ้ย
อาจารย์
แหมก็เล่นกันเลยก็ไม่ปล่อยหรอกนะบอกเลย
โอเคครับผมวันนี้
ฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์
เอ้ยเดี๋ยว
มาเดี๋ยวรีบไปหน่อย
อันนี้เดี๋ยวพวกเราขอไป FM1 กัน
FM1 ก่อน
ก่อนนะครับผม
ก่อนนะครับ
So bye bye, see you guys
See you guys next
See you
tonight on Love
time.
guys.
in the Air EP 3. Bye bye.
On GMM25.
Yes, bye bye.
Bye bye.
Bye.
ครับ
บ๊ายบาย